พี่ย้งครับช่วงนี้เป็นไงบ้างฮะงานของนาดาวหลายๆชิ้นที่กำลังเตรียมตัวออกโดนขยับไปหมดเลย
ครับ
กังวลขนาดไหนครับกับการทำงานของเรา
จริงๆจะพูดจะพูดว่าในในแง่มุมที่ดีมันมีเวลาให้เรา craft กับงานได้มากขึ้นครับ อย่างเช่นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วเราต้องออกกองถ่ายถ่ายแปลรัก part สองใช่ไหมฮะแล้วพอเกิดสถานการณ์ที่เราออกกองไม่ได้พอออกกองไม่ได้เสร็จปุ๊บมันเลยทำให้พี่มีเวลาพวกพี่ๆและทีมงานน้องๆอ่ะได้มีเวลาทบทวนกับบท
อืม
แล้วเหมือนเราก็เอาเวลาไปอยู่กับบทแล้วก็เตรียมการแล้วก็ซ้อมนักแสดงมีเวลากับมันมากขึ้นก็เลยรู้สึกว่าเหมือนอาศัยสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์จากมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออตอนนี้มันได้กำหนดการคร่าวๆไหมครับพี่ย้งว่ามันจะสามารถเริ่มถ่ายทำกลับไปได้ออกมาปล่อยออกอากาศเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
จริงๆ ระหว่างนี้เราก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วครับ
เอาได้แล้ว
อ่า
ไปแอบถ่ายๆทำมาเงียบๆแล้วก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ด้วยความที่แปลรักสองมีจำนวนแค่ห้าตอนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วก็จริงๆมีกำหนดฉายใหม่แล้วครับคือยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนี้ครับวันพฤหัสครับ
อ่าก็ขยับเป็นเดือนพฤษภาคม
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างงานหนังนะครับพี่ย้งหลายเรื่องก็ก็ขยับหมดเลย
ครับ
อ่าเป็นไงฮะ
ก็จริงๆโรงหนังมันเป็นยังยังหนังที่จะฉายโรงเนี่ยยังเป็นสถานการณ์ที่ยัง ยังต้องรอดู
อืม
สถานการณ์แล้วก็ลาดเราต่อไปก็ตอนนี้ถ้าเป็นที่ จี ดี เอส เนี่ยเราก็เราก็ดูกันแล้วก็ประเมินกันว่า
อืม
หนังที่เราทำมาแล้วเนี่ยอ่าบางเรื่องอ่าบอกคุณจะเข้าในใน timing แบบไหนหรือบางเรื่องอาจจะอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่ฉายอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืม อืม ก็แสดงว่ามีผลกระทบพอสมควรในการที่จะกำหนดเป้าหมายหรือว่าการวางเรื่องว่าจะเรื่องไหนมาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ครับจริงๆพี่คิดว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้จริงๆพี่ว่าหลังพอหลังพอสถานการณ์อาจจะเริ่มเริ่มกลับมา อ่า ไม่อย่าเรียกว่าปกติเลยมันคือ new normal ใช่ไหมฮะพี่ว่าพอสถานการณ์มันเริ่มกลับมาได้เนี่ยพี่ว่าทุกคนจะต้องปรับตัวและใครปรับตัวเร็วก็จะสามารถไปต่อได้อย่างเร็วเนี่ยครับ
อ่า อ่า
เปลี่ยนสถานที่ฉายนี่คือยังไงอะคะ
เปลี่ยนอาจจะอาจจะจากที่เราเคยเคยตั้งใจว่าจะฉายโรงหนังเราอาจจะเปลี่ยนเป็นอ่าแพลตฟอร์มอื่นๆแทนอย่างเงี้ยครับ
ใช่ อ่า
ตามตามความเหมาะสมของตัวคอนเทนต์มากกว่าครับอืม
อืม
เออ
ครับเพราะว่าช่วงช่วงโควิดที่ผ่านมา มันทำให้คนคุ้นเคยกับการดูหนัง
ที่บ้าน
ในช่องทางที่สะดวกกว่านะเออได้ได้มากขึ้นดังนั้นจริงทุกวันนี้ถ้าหนังที่มันจะไปฉายโรงอ่ะหรือจะเรียกร้องให้คนออกจากบ้านไปดูในโรงหนังได้มันต้องมันต้องเป็นหนังที่
อ่า
ต้องต้องมี big idea ที่ที่ดีแล้วก็มีหน้าหนังที่น่าสนใจมากๆครับอืม
อืม อืม
อืมอืม
ครับ
เรื่องล่าสุดที่กำลังจะจะลงโรงจริงๆของนาดาวคือเรื่องอะไร
จริงๆนาดาวยังไม่ได้ทำหนังนะครับแต่ว่า
อ้าวไม่ใช่ของจีดีเอส
ของจีเใช่ไหมครับก็ เรื่องต่อไปใช่ไหมฮะ
ที่กำลังจะวางลงลงเลย
โหอีกสักพักเลยจริงๆจริงๆช่วงที่ผ่านมาคือไอ้คนหล่อลวง
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ระหว่างนี้จะเป็นช่วงผลิตแล้วก็แล้วก็ทำ production กันอยู่ครับ
อ่าฮะ
ทำ timing ยังไม่ชัดเจนครับแต่ว่า
อืม
กำลังจะจะกลับไปออกกองประมาณ สามสี่ เรื่องครับ
อืม
อืมตอนนี้น้องๆแบบอย่างที่ผ่านมามีเคสน้องเทวงเทวาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ครับ
ตอนนี้ข้างในค่ายปกติอยู่ไหมคะพี่ยังไงบ้าง
ยังปกติเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าอ่าอย่างที่บอกครับว่านาดาวเป็นเป็นบ้านแล้วกัน
อืม
จริงๆเราอาจจะเห็นว่าน้องๆหลายๆคนโตมากับเราอ่าเติบโตมากับเราจะให้ให้ให้คิดว่านาดาวเป็นบ้านแล้วก็ถึงเวลาในสมมติพอน้องพอน้องเรียนจบแล้วน้องเริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นน้องก็อาจจะมีทิศทางหรือวิธีการในการเลือกรับงานหรือตัดสินใจในการรับงานหรือ หรือวิธีการรับงานแบบของตัวเองอะไรครับจริงๆรู้สึกดีใจนี่ที่เวลาน้องโตขึ้นแล้วน้องมีความคิดเห็นเป็นของตัวเองและอยากจะออกไปดูแลตัวเองในในหลายๆ part อะไรเงี้ยครับคือพอพอความเป็นนาดาวเนี่ยพอเราอยู่กันเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเราดูแลศิลปินหลายๆคนมันจะมีระบบระเบียบที่มามันอาจจะเป็น
อืม อืม
pattern หรือเป็นแบบเดียวกัน
อืม
อาจจะมีการปรับเปลี่ยนตามศิลปินบ้างแต่มันก็จะมีหลักการที่มันเป็นบริษัทอะไรเงี้ยครับการที่น้องๆหลายๆคนโตแล้วแล้วเขาเริ่มมีความคิดเห็นที่อยากจะดูแลตัวเองในแบบของตัวเขาเองเลยครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาออกไปหาประสบการณ์ข้างนอกตรงนั้น
อืม
ครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจริงๆพี่ว่าเราก็ยังทำงานด้วยกันกันหมดเลยนะฮะอย่างอย่างกรณีแพรวาหรือน้องๆอ่าอย่างกุ๊กไก่ที่ออกไปเมื่อเมื่อเมื่อปลายปีแล้วเนี่ยฮะก็ยังอยู่ในโปรเจกต์หนังผู้หญิง
อืม อ่าฮะ
ที่เป็นหนังเรื่องแรกของนาดาวที่พี่ปิงกำกับ
อืม
ยังอยู่กันครบครับอืม
ก็มันไม่มีผลกระทบกับการทำงานต่อกันต่อเนื่องในอนาคตอะไรอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
ไม่มีครับจริงๆยังยังคุยคุยกับน้องเลยว่าน้องจริงๆถ้าน้องยังให้พี่ขายงานให้ได้ก็ยังขายขายอยู่นะครับก็จริงๆก็ยังขายอยู่นะครับหมายถึงว่าอาจจะมันมันอาจจะเป็นเรื่องว่าพอน้องเลือกออกไปดูแลตัวเองน้องอาจจะแบบคือบางบางน้องบางคนเขาอาจจะมีอยากการอยากทำธุรกิจส่วนตัวหรืออยากอยากมี
เออ เออ เออ
part อะไรที่เป็นส่วนตัวบ้างไอการดูแลตัวเองนั่นแหละที่เขาขอแยกออกไปแต่ว่าในการทำงานในการรับงานหลายๆหลายๆหลายๆคนพี่ขายงานอยู่ครับ
อืม อืมอย่างตัวกฎระเบียบของนาดาวเองมันไม่ได้แบบว่าฟริก
เอื้อเอื้อเหรอให้เอื้อให้น้องออกไปทำงานแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ย้ง
ขนาดนั้นเออ
มาจริงๆมันเป็นมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องวิธีคิดหรือตัดสินใจเรื่องระบบงานมากกว่า
อืม
คืออย่างอย่างถ้าถ้าพูดแบบสมมติตรงๆเลยก็คืออย่างเช่นว่าอ่าน้องบางคนเรารู้สึกว่าเราเรามีการขายงานด้วยราคาหรือ rate card ประมาณเท่านี้
อ่า
ซึ่งสมมติถ้าเกิดในมุมการขายงานบางอย่างเรารู้สึกว่าบางทีเราอาจจะต้องคง rate card นี้ไว้นะ
อ่า
ถ้าเกิดน้องปรับเปลี่ยนมากมันอาจจะกลับมาอยู่ที่จุดเดิมไม่ได้อะไรพวกนี้มึงครับที่บางทีมันถึงวันเวลาเปลี่ยนไปน้องอาจจะปรับเปลี่ยนความคิดนี้แล้วอาจจะอาจจะรู้สึกว่าอยากไปตัดสินใจสิ่งนี้ด้วยตัวเอง
อ่า อืม
อืม
ครับกับกับเรื่องคนดูแล
อืม
เขาอาจจะอยากมีการดูแลบางอย่างที่ที่ที่เขาเรียกตลอดเวลาแล้วก็แล้วก็อยู่โฟกัสที่เขาคือพอเป็นนาดาวเนี่ยมันอาจจะเราอาจจะมีผู้จัดการคนหนึ่งที่ดูแลน้องสี่ห้าคน
อืม อ๋อ
ก็โฟกัสได้ดีสุดในระดับนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พออ่าออกไปน้องอาจจะหาผู้จัดการที่ดูแลแล้วมาโฟกัสเขาได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนมันอาจจะแบบดูแลไม่ได้ทั่วถึงอย่างนี้ไหมคะพี่ย้งหรือยังไงครับ
จริงๆอาจจะต้องถามเด็กๆแต่ละคนบ้างครับว่าความรู้สึกเขาเพราะว่าวันที่เขามาคุยกับเรามันอ่าหลักๆมันจะเป็นแต่แต่ละคนจะมีเหตุผลไม่เหมือนกันอย่างเช่นกุ๊กไก่กับไมเคิลเนี่ยด้วยความที่จริงๆปกติเขาอาจจะไม่ได้มีงานมากอยู่แล้วการที่เขาออกไปดูแลดูแลตัวเองหรือทำงานด้วยตัวเขาเองนั้นอ่ะมันทำให้เขามีเวลาในการจัดสรรชีวิตตัวเองได้มากขึ้นเลยครับอย่างตอนเนี้ยอย่างตอนนี้เราถ่ายแปลรักสองเนี่ยไมเคิลก็มาเป็นช่างภาพนิ่งในกองถ่ายแปลรักอยู่อย่างเงี้ยครับอืมคือจริงๆอยากให้ไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าที่อื่นๆเป็นยังไงแล้วกันนะแต่ว่าที่ที่นาดาวจริงๆการที่น้องไม่ได้อยู่กับเรามันไม่ได้แปลว่าน้องทำงานกับพวกเราไม่ได้เลยครับอืม
อืม อ๋ออืม อ่า
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการป้อนงานเด็กแล้วทำให้เด็กคือมีความรู้สึกว่าเออมันเหลื่อมล้ำกันคนนั้นได้งานเยอะคนนี้ได้งานน้อยใช่ไหมพี่ย้งเกิด
ครับ จริงๆเคยบอกเด็กๆตรงๆไปแล้วว่าในมุมในมุมตัวส่วนตัวเองนะฮะก็เคยบอกเด็กๆตรงๆไปว่าอ่าพี่พี่เนี่ยตัวพี่เองเนี่ยสามารถทำงานที่ส่งหมายถึงงานที่พัฒนาและส่งน้องอ่ะ
ค่ะ
ได้จริงๆแล้วล่ะหลักๆก็คือจะพยายามส่งไปให้ถึงจุดที่เขาไปต่อด้วยตัวเขาเองได้ทุกๆคนทุกๆเรื่อง
อืม
ก็คนไหนที่เราทำแล้วเรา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 ส่งได้แล้วพี่จะ mark ไปแล้วโอเคคนนี้เราส่งได้แล้ว
อ่า
จริงๆต้องต้องเข้าใจกับว่านาดาวเป็นบริษัทดูแลและพัฒนาศิลปินเราทำน้องจนน้องเป็นที่รู้จักหรือฝึกน้องจนมีฝีมือมากพอแล้วเราอยากให้ไปทำงานกับกับคนเก่งๆข้างนอกอะไรเงี้ยครับดังนั้นเวลาที่เรามีเวลา เวลาของผู้พี่ก็จะไปพัฒนาน้องรุ่นต่อไป
อืม
จนถึงจุดที่เขาแข็งแรงพอที่จะไปทำงานคนนอกแล้วเราก็จะทำอย่างเงี้ยส่งไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ถ้าจะพูดว่าแต่ละคนจะมีงานที่หลากหลายแตกต่างกันไปอ่ะก็อาจจะเป็นเรื่อง พูดตรงๆก็คือความสามารถของน้องแต่ละคนแล้วก็บุคลิกน้องบางคนอาจจะรับงานได้หลากหลายน้องบางคนอาจจะมีบุคลิกที่เฉพาะตัวรับงานได้ได้ไม่หลากหลายเท่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็บางทีก็เป็นเรื่องว่าจริงๆงานเยอะนะแต่น้องเลือกไม่รับ
อ่า
บางคนอยากโฟกัสเรื่องการเรียนหรือบางคนรู้สึกว่าอยากอยากรับงานที่ตัวเองได้ เหมือนคืองานงานหนึ่งมันใช้เวลากับกับกับการทำงานเยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาอยากรับงานที่เขารู้สึกว่าเขาสนุกกับมันจริงๆอะไรเงี้ยครับ
โอเคไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะ